คุยกันเล่นธรรมดาแล้วก็ได้คุยกันไปอะไรกันไปแลดีแต่ให้เทศอะไรเป็นจิตใจลักษณะนั้นไม่เป็นไม่จริงจดยกก็ตอนนี้เขาหอยไม่ก็ดีด้วยเสียงไม่ก็จะออกจะต,ต้องตั้งใจฟังดีๆถึงจะได้ยินเพราะเสียงรู้สึกมันเป็นมันแฝงแฝงยังไงชอบกลนเ,เสียงมันด้แหลมเสียงมันทุ้ผูอก็ต้องตั้งใจฟังดีๆก็แล้วกันคือว่าการเทศนี้ พวกเราก็ได้ยินได้ฟังกันมามากครูบาอาจารย์ท่านมาอบรมสอนพวกเราเนี่ยมากมายเหลือเกินแถนยังไม่พอทางด้านวิทยุพวกเราก็ฟังกันมาจนเหลือเกินแล้วก็นอกจากนั้นแล้วอีกหนังสือตำรับตำราต่างๆพวกเราก็ศึกษากันมามากสรุปแล้วหมายวามว่าความรู้ความเข้าใจนั้นพวกเรามีพอ สมควรพอที่จะปฏิบัติทําได้แล้วถ้าเราศึกษาเพื่อปฏิบัตินั้นไม่มากอย่างอาตมาเองเคยอยู่ในสำนักของหลวงปู่มัน่นพุทธเถระสักห้าปีกว่าๆแต่ก็ไม่ได้อยู่ประจาจาเจเลยนะเขาเข้าออก,อ,อ,ก,อ,อ,กอยู่ก็เป็นเวลาห้าปีกว่าๆก็เป็นว่าท่านก็ม,นาานมาละห้าไปอาตมาไปสังเกตดูแล้วท่านในจารท่านก็ไม่ใช่ไปจะสั่งสอนอะไรมากมายนักเลย ท่านก็แมะบอกว่าเราศึกษาเพื่อปฏิบัตินี้ไม่สุ่จะมากนักหรอกท่านก็ให้ในยะนโยบายนิ้นิ่หน่อย,ย,อยแล้วพวกเราก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติพอคั้นขั้นกันก็ให้อีกนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเหล่านี้ต่อเติมไปทุกวันเราก็ได้กินด้วยสั่งในทุกวันก็ประพฤติปฏิบัติไปทุกวันแล้วก็ดูปฏิปทาขอ้อปฏิบัติจากท่านมาลยาทการแสดงออกของเหลวงปู่มั่นด้วยตาเห็นละนะ เท่ากันก็เป็นเครื่องจูงใจให้พวกเราเข้าใจความจริงว่าอย่างหลวงปู่มั่นพุทธเถละคนอื่นจะเข้าใจหรือไม่นั้นก็สุดแล้วแต่แต่สําหรับอามาเองเข้าใจว่าท่านน่าจะเป็นพระอาหารหันต์เพราะเ่าที่สังเกตดูแล้วรู้สึกท่านสมบูรณ์เหลือเกินกิริยาภายนอกทุกอย่างเนี่ยท่านสมบูรณ์ทาให้เราพวกเรามองเห็นเนี่ยเกิดความเลื่อนใสมาก เพราะนั้นความเื่อมใสมีต่อการแสดงออกของหลวงปู่นี้ทำให้พวกเราเชื่อจึงได้ยอมรับอุบายวิธีต่างๆจากท่านแนะนํนำพวกเราทุกอย่างที่ท่านให้คือพวกเราไม่ต้องอไปกันกองไม่ต้องไปวิเคราะห์ท่านว่าย,ยังไงก็ต้องอย่างนั้นแดงก็แดงดำก็ดำเราก็ยอมรับดำเนินตามปฏิปทาที่ท่านให้พวกเราเท่านั้นการดำเนินสืบมาเป็นอย่างนั้นตอนนั้นพวกเราเนี่ย เข้าใจธรรมะกันมากได้ศึกษามามากจากกูบาอาจารย์ก็มากจากตำรักตำราจากวิทยุอะไรเหล่านี้ฟังจนเลอเกินแล้วพวกเราแถมยังไม่พอนะยังสอนผู้อื่นได้ด้วยอันนี้สอนผู้อื่นได้แต่สําคัญยู่ว่าใจของเราไม่ยอมรับสิ่งที่เรารู้ทําไมต้องว่าไม่ยอมรับพวกเราก็ย่อมรู้ตัวพวกเราได้ดีว่าพวกเราเวลาเนี้มันรู้โดยสัญญาเทะนะ่านั้นสอนกน็อื่นได้ อย่างอัน,นิจจังทุกขังอนัตตาสัญลักษณ์ของเอือยบุคคลเนี่ยไม่เกินจากนี่ไปเลยอันนี้พวกเราก็รู้อันนิ้จังคืออะไรทุกขังคืออะไรทุกทางไหนบ้างกายหรือใจอนัตตาสภาพไ่ใช่อัตมาตัวตนเราเขาอะไรเลยเพียงแค่าธาตุโลกประชุมกันอยู่เขาก็ต้องสลายไปตามกําลังของาธาตุโลกเราพูดได้แต่ใจของเราอยอมรับหรือไม่มีแค่นั้นเพราะนั้น วิธีที่เราจะทําให้ใจของเราเนะ้นรับสภาพความเป็นจริงเหล่านั้นเราจะทํำยังไงถ้ามีกันแค่นั้นทำยังไงต้องจะยอมรับถ้าใจของเรายอมรับสภาพความเป็นจริงมันแล้วเราก็จะเป็นอริยบุคคลขึ้นหรือถ้าไม่อย่างนั้นถ้ายอมรับซะว่าสภาพทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์สภาพทั้งหลายเห,เหลาเห่านี้มันไม่เที่ยงสภาพสิ่งที่เรากำลังหลงไหลอย,อยูน่นี้ก็ไม่ใช่อัตมาตัวต,ตนเราเขาอะไร แค่แค่ท่าประชุมกันอยู่เท่านี้คอยใจของเรารับแค่นี้ควา,ามรู้สึกทางด้านใจจะเปลี่ยนจากเดิมเป็นอย่างอื่นไปอีกความทะเยอะทะยานเหว่เหมต่างๆนั้นจะหมดลงแต่ไม่ใช่ปฏิเสธคือเราก็ดําเนินตามที่เราจะดําเนินได้ตามวิถีทางของเราซึ่งเป็นผู้มีธรรมะเครื่องเป็นอยู่นั่นเองอันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นจึงอยากให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสบาเพ็ญอย่างโคศกอาจารย์ที่ตาลบว่าพวกเราเข้าใจธรรมะกันดีเหลือเกิน เ้าใจจนกว้างฝังมันจะน้อยแถมยังเป็นครูเป็นอาจารย์สอนผู้อื่นได้ด้วยแต่แล้วทําไมใจของเราท่านไม่ยอมรับตามสภาพความเป็นจริงเหล่านี้สิ่งที่เราเห็นมาคนเจ็บคนแก่คนตายเราเห็นท้งนั้นแต่ใจของเราทําไมจึงมาแยกออกว่าอันนั้นคนตายก็คือคนตายอันนี้คนเป็นก็คือคนเป็นทําไมไม่มองเห็นคนตายกับคนเป็นมันคืออันเดียวกันอะไรหล่าเนี่ยทาไมถึาไม่ชัดเจน ทำไมใจของเราช่างไม่ยอมรับแน่นอนอะไรนี้ถึงแม้ว่าจะเกิดความเศร้าสลดก็ชั่ววูบแล้วก็หายไปนี่เป็นอย่างนั้นทําไมใจของเราจะยอมรับว่าที่เราเดินกันอยู่เวลาเนี้ยก็เดินไปหาจุดจุดจบของเราคือความตายนั่นเองอันที่ตายไปแล้วที่เราเห็นก็คืออันนี้เหมือนกันจะต้องเป็นเหมือนเหมือนกันต้องสองอย่างอะไรนนี้จะทําให้เราเกิดความเศร้าสลดแล้วก็วางต่อสิ่งที่เรากำลงังเฟ้อเฟ้อเหิเหิน แล้วก็คลายจากความหลงในสิ่งที่เราหลงอยู่อะไรนี้เราจะทํายังไงถึงจะเป็นไปได้ก็มีอยู่วิธีเดียวคือการบําเพ็ญใดเลยถ้าพวกเราสามารถบําเพ็ญเมื่อเป็นไปได้สร้างอํานาจส่วนคุ้มครองใะสมบูรณ์ขึ้นสามารถบังคับจิตของเราได้อย่างสมบูรณ์อยู่ใต้อํานาจส่วนคุ้มครองได้แนะละกิตเราอย่างมทีเราก็สามารถที่จะน้อมนําสภาพความเป็นจริงเหล่านั้นมาให้ใจของเรายอมรับได้เช่นกันในเมื่อใจของเรายอมรับแล้วนั่นแหละ เราจะเด้นรู้เลยว่าอะไรคืออะไรชัดเจนไป,ไปอีกคือขอยรับอย่างเดียวก็ย่อมสามารถจะรู้สิ่งที่ยังไม่รู้ต่อไปอีกในเมื่อรู้รสิ่งที่นม่ยังไม่รู้ต่อไปอีกมันจะรู้สิ่งที่ลึกกวาไปอีกส่วนยาบรู้และเข้าใจดีแล้วส่วนกลางก็ย่อมรู้จนกระทั่งรายละเอียดของจิตเรศต่างๆอันเป็นภพของจิตก็จะเ,เชื่อมต่อกันมีรูปลักษณะเช่นไรเราก็จะเข้าใจหมดเราก็จะมองเห็นสภาพของจริงอย่างอื่นได้ชัดเจนขึ้นมานี่เป็นอย่างนั้นเอบ่บตนี้พวกเรา ยังไม่มีความสามารถที่จะสร้างอำนาจส่วนคุ้มครองขึ้นมาสมบูรณ์สามารถบังคับจิตของเราให้ยอมรับต่อสภาพความเป็นจริงเหล่านั้นเท่านั้นจึงเป็นเหตุที่พวกเราคุยได้แต่ปากพูดได้แต่ปากใจไม่ยอมรับจึงได้เป็นปุถุชนกันอยู่อย่างปัจจุบันนี้นี่เป็นอย่างนั้นและอีกอย่างหนึ่งถ้าเราสามารถทําสมาธิให้จิตของเรายอมรับสภาพความเป็นจริงได้เราจะเห็นคําว่าพุทธจะได้เห็นคาว่าพุทธอย่างถูกต้งองอาจมาเอง โดยความจริงแล้วไม่ใช่ชาวพุทธโดยกตเนมดอาตมาชาวต่างศาสนาแต่ว่าจิตใจผูกพันเหลือเกินผูกพันทั้งด้านพุทธมากมีนิสัยทั้งนี้มากเหลือเกินมีท่านอาจารย์หน้าโคโสสมัยก่อนไปพักอยู่ที่บ้านบ่อยแอบไปฟังธรรมะบ่อยถูกลงโทษบ่อยถูกมัดตรักบบดดถูกตีบ่อยๆแต่ก็พยายามหาอุบายวิธีหลบหนีไปฟังจนได้เขาชอบเหลือเกินแล้วก็ขโมยอาร,รมะเข้าบ้านบ่อยถูกตีบ่อยลงโทษบ่อย ไม่สะดวกในการศึกษาเลยในยุคสมัยกันโน้ตลำบากเหลือเกินจนกระทั่งต่อมาท่านผู้เป็นหัวหน้าเนรัตินั้นท่านเสียชีวิตไปเราก็มีอิสระเต็มที่ในการศึกษาแล้วก็มาพิสูจน์ดูว่าเออรัติเดิมของเราเนี่ยมียังไงเขาได้ประกอบพิธีกรรมเป็นภายนอกเป็นแ่นแท้ของศาสนาในเมื่อเขามาศึกษาทางพุทธแล้วโอ้โมันแตกต่างกันเหลือเกินแตกต่างกันมากยิ่งเข้าไปอยู่ในสำนักของหลวงปู่มัน่น ไปเห็นฟาร์มเป็นอยู่ของหลวงปู่มั่นซึ่งฟาร์มดีของท่านที่แสดงออกภายนอกนั้นมากมายเหลือเกินไม่มีอะไรที่ขนานับได้ถ้าจะมองถึงเมตตาพระมหารนธรรมก็ดีประจําวันการแสดงออกซึ่งมีเกลเลดนําหน้าหรือไม่นั้นเราสามารถพูดได้เต็มตากว่าไม่มีท่านมีฟา้าเมตตาอาดีตต่อพวกเราจริงๆอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีอุบายวิธีแนะนําพวกเราเนี่ยให้สร้างอํานาจส่วนคุ้มครองก็บังคับจิตจนกว่าจิตจะยอมจํานนต่ออำนาจส่วนนั้น เพื่อจะได้เข้าใจสภาพความเป็นจริงมันนั้นใ้นนถูกต้องแล้วใจของเราจะได้คลายต่อสิ่งที่เราหลงอยู่แล้วก็จะได้เข้าไปสู่จุดละเอียดต่อไปเป็นลำดับท่านจะคุมพวกเราอยู่ตลอดเวลาในเมื่อไปเห็นแล้วยังมีความปลื้มใ,ใจเหลือเกินมากเราเกิดมาชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดเพราะเราได้เห็นพระอารหันต์คือหลวงปู่มัน่นอันนี้ออกอุทานในใจได้และมันนึกว่าเราไม่ได้เห็นอริยะบุคคลในครั้งสมัยพุทธกาล ต่เราเห็นอริยบุคคลเพียงองค์เดียวได้แกหลวงปู่มัน่นเราก็เกิดความภาคภูมิใจนึกว่าไม่เสียชาติเกิดถึงแม่จะตายเราก็ภาคภูมิใจเพราะเราเห็นสิ่งหมหัศจรรย์และสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นเราก็คิดว่าเราคงพอที่จะทําได้พอมองถึงหลวงปู่มั่นแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรท่านจะวิเศษกว่าเรามองแล้วเป็นเหมือนพวกเราน่เองก็คิดว่าคงเขาจะทําได้ก็ตั้งหลักปฏิบัติกันอย่างที่เรียกว่าเอาชีวิตแลยบุกกันอย่างที่สุด ก็มีส่วนได้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ภาพาะปูนใจและกล้าพูดไปว่าถ้าผู้ใดสามารถทําสมาธิเป็นไปได้เข้าใจคําว่าพุทธในเมื่อเข้าใจทําคําว่าพุทธได้แล้วเนี่ยเราจะรักษาศาสนาพุทธของเราเนี่ยยิ่งกว่าชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างอุทิศให้กับศาสนาแน่นอนและทุกคนเนี่ยก็เข้าใจว่าเข้าถึงพุทธได้หน้าเสียดายชาวพุทธซึ่งประกาศตนเป็นพุทธมามกะเข้ายังไม่ถึงพุทธเป็นแล้วสิ เขายังไม่ถึงพุทธยังงมไงวิ่งตามเาของศาสนาอยู่ยังไม่ได้เข้าถึงแก่นแท้ของศาสนาเปรียบเหมือนที่จตามาตาลบมารับที่อื่นของเขาเนี่ยพิธีกรรมภายนอกเป็นแก่นของศาสนาจะรับที่อะไรก็แล้วแต่ได้ศึกษามาพอสมควรจนกระทั่งรับที่เดิมของตัวเองก็เหมือนกันเช่นนั้นแหละแต่สําคัญที่สุดเรื่องพุทธนี่แม่รู้สึกคิดสดานมากเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากถ้าผู้ใดเข้าไปถึงล้วจึงจะรู้ว่าอืมคําว่าพุทธเนี่ยจังพลึก คำว่าพุทธเจ้าสั่งจังเป็นสิ่งมหาศจกรย์สในเมื่อผู้ใดเข้าไปได้เข้าไปถึงแล้วเนี่ยจะรับรองว่าผู้นั้นเนี่ยจะพริ้มใจที่สุดในชีวิตและจะออกกุทานท,ทันทีว่าเราไม่เสียชาติเกิดต้องออกกุทานแน่ๆว่าไม่เสียชาติเกิดเพราะนั้นทําไมพวกเราจะได้ออกกุทานะไม่เสียชาติเกิดกันล่ะแต่ยู่ที่การปฏิบัติคือเกียเก่ยวกับกาทสมาธินั่นเองเพราะนั้นอยากจะให้พวกเราทําสมาธิเพื่ออุบายวิธีจะสร้างอํานาจส่วนคุ้มครองเนี้ยให้สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ จะทาให้ใจก็เราจำหนนต่ออำนาจส่วนที่พวกเราสร้างขึ้นมาแล้วเราจะใช้ up, ยุโอปัญญาะุทธธน้อมธรรมะหรือสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเหล่านั้นเข้ามาเพื่อสอนใจของเราให้ยอมรับต่อสาาภาพความเป็นจริงเหล่านั้นได้อันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นอยาจะขอร้องพวกเราเนี่ยให้ได้เรื่องบําเพ็ญกันคุยมากากันมากแต่อยากให้มีโอกาสไ้บาเพ็ญกันได้เข้าถึงพทุทธกัมมชีเถอะนะพวกเราแต่สำหรับวันนี้จะมาบอกไม่ถูกว่าความปีติและปื้นใจตั้งแต่ก้กาวขึ้นมา มองเห็นบรรดาพวกเราท่านทั้งหลายซึ่งเป็นพุทธมามากะอันแท้จริงเนี่ยมากมายเหลือเกินสนใจทางด้านสมาธินี้ปลื้มใจเหลือเกินเท่าที่อาจมานั่งอยู่ที่วัดเขาสกินนี่บอกตรง,งๆว่าวันหนึ่งอตาตมามไม่ได้สาระอะไรทังสิ้นทําไมคนนี้เข้ามาปัญหาที่ถามนั้นมันไม่ใช่ปัญหาที่อาจมาจะตอบเลยว่าอย่างนั้นก็แล้วกันสาระพแตเตี่จะให้แก่ไม่ใช่แก้เรื่องของธรรมะมันแก้ปัญหาของบุคคลนอกกว่าธรรมะไปอีกมากมายนะ เดี๋ยวก็บอกก็มีชอบเดินผ่ไม่ยอมกลับบ้านถั่วเจ้าผานโยบายเที่บอกว่าติดงานไม่รู้จะกลับตีหนึ 2, ่งตีสองตีสามดิฉันเป็นโรคประสาทไรไม่ไหวช่วยดิฉันด้วยมันก็มีแต่เรื่องสารพัดเรื่องปัญหาโลกแตกตรงนั้นส่วนทางด้านสมาธินั้นฟ,ฟังฟังดูแล้วเนยอาทิตย์หนึ่งนยะจะมีหรอกสักคนหนึ่งบางทีเดือนทั้งเดือนนะจะมีโผล่ขึ้นมาสักคนหนึ่งมาถามอุบายวิธีเรื่องสมาธิ พอเขาถามกันมาปุ๊บเราก็าดีใจรีบวางมือเข้ามาสนทนากันคุณอยู่ที่ไหนคุณเป็นลูกศิษย์ของใครอบรมมาจากไหนทํามาแล้วกี่ปีได้ผลอะไรบ้างบางท่านบางคนก็แหมมันก็นอกลู่นอกทางก็อีกนู่น่ะมองไปเห็นผีเทวด,ดาทําสมาธิแล้วต้องการหูทิพย์แต่ทิพย์ต้องการอํานาจปฏิหารต้องการอยากใหญ่ต้องการอยากเก่งอยากมีชื่อมีเสียงแท่จริงจิเลสบัญชาให้ทําแท้แท้มันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเลยแม้ฟังแล้วก็เศร้าสลดอีก ก็ต้องมาปรับปรุงกันใหม่แจ้ไขกันใหม่จนกว่าจะเข้าลูก,ก้าทางกับพอสมควรแต่ยังดีกว่าผู้ที่ไม่สนใจตอนนั้นไม่เห็นพวกเรามากมายหรอกนเนี่ยสนใจทางด้านสมาธิอาตมาอดพุ่นใจไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ทําใจเฉยเฉยไม่ให้ดีใจไม่เสียใจทำยังไงเร่ากนน็่นี้เมื่อเรามาเห็นของดีอย่างนี้ไม่ดีใจได้ยังไงก็มันดีอยู่แล้วมันดีใจความดีใจเนี่ยอยากให้อาตมาพูดปกติแล้วอาตมานี่ให้พูดแล้วก็หลบหลบมุมไม่วก็สู้ แต่วันนี้ก็คิดอยากจะพูดก็เลยต้องพูดเพราะว่าไม่เห็นสิ่งที่ชวนพระอรตอมาพูดนั่นเองจึงอยากจะพูดเพราะนั้นอยากจะให้บรรดาพวกเราทั้งหลายผูเ้เตรียมตัวมาดีแล้วเรียกว่าเตรียมตัวมาดีนหซึ่งเป็นพุทธมามะกะอันแท้จริงไม่ใช่ผู้หลงเงาของศาสนาไม่ใช่ผู้วิ่งตามเงาซะแล้วผู้มุ่งเข้าหาแก่นแท้ของศาสนาอยากให้พวกเรามีโอกาสไดนั่งสมาธิกันเดี๋ยวนี้เตรียมนั่งสมาธิกันซะเลยเพื่อเข้าไปหาผลอันแท้จริงของสมาธิเป็นรูบาบวิธีที่จะปลดจิตจาก กิเลสเราจะได้เป็นอิสระห,หรือเป็นไทยสเสลยเอากันสักสามสิบนาทีนะ้ใครตั้งนาฬิกาสามสิบนาทีว่ากันเลยตั้งให้ติ้งเลยตั้งเลยอ่ะเตรียมตัวเลยเอาเตรียมตัวอ่นั่งสมาธิลองดูนะท่านผูดด้ใดสุขภาพไม่ดีนั่งขับสมาธิไม่ได้พับเทียบก็ได้นะพับเทียบก็ได้หรือถ้านั่งขับสมาธิได้ก็ขอให้นั่งขับสมาธินะวิธีนั่งขับสมาธิเราก็ดูเองนะอย่างเราก็เห็นพระพุทธลูกตางนั่งสมาธินะเราก็ได้เห็นนี่ ขาซ้ายวางลงก่อนแล้วก็ขาขวาวางทับลงไปนะแล้วก็มือซ้ายวางลงก่อนหงายมือขึ้นนะหงายมือขึ้นแล้วก็มือขวาวางทับลงไปนะถ้าระวางทับลงไปนะ้บางคนก็บอกว่าเอาหัวไม่มือชนกันบางคนก็ห่างนิ้วหนึ่งไม่ไม่จำเป็นไอ้ไม่จําเป็นเนี่ไม่จําเป็นคือวางลงไปแล้วมันถนัดไม่ต้องพวงคือมันแน่นบางคนวางลงไปแล้วไม่นถนัดเหมือนจะหลุดใจก็ไปพวงอยู่ที่มือความเป็นสมาธิก็ไม่เป็นเพราะนั้นให้วางให้ดีพอดีเลย จะวางก็ไปลึก,ลกดึงเไว้เฉลยได้ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่เราจะทําได้นะเอาให้ถนัดกันแล้วกันแล้วก็ล,วกล,วกลองลองนั่งดูถ้านั่งมันตรงนะมันไม่สบายหยอ่อนลงไปนิดนิดนั่งหายดีที่สุดสบายที่สุดอยากไปบังคับเขาปล่อยเหี้เขาอยู่ในสภาพที่สบายที่สุดอระเถอะแต่ไม่ใช่ตามใจกระเลิกเรื่องทําสมาธิเราต้องทาให้สบายในเมื่อเรานั่งสบายกายมันสบายทีนี้เรามากำหนดใหม่ลมให้ใจเขาออกดีที่สุดนะ เป็นแบบสาธารณะดีและเกินเรื่องสมาธิกําหนดลมให้ใจก่อเรากําหนดลมให้ใจก้อออกดีกว่านะหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเรารับรู้เฉยที่ปลายจมูกเอาปลายจมูกเป็นจุดที่ตั้งอยู่ที่ปลายจมูกเลยกันนะเราจะไปวิ่งเข้าตามลมจะวิ่งออกตามลมให้รับรู้ที่ปลายจมูกเฉยรับรู้เฉยเฉหายใจเข้าหายใจออกรับรู้ให้มีบริกรรม,มะภาวนาประกอบพุทธกถหายใ,ใจเข้าพุทธหายใจออกโทแต่ไม่ออกเสียงเพียงแค่นึกในใจพุทธ โทพุทโทแล้วลมหายใจเขาอ,อัดอีกลนะ่ะอย่าไปแตง่งบางท่านบางองค์บอกต้องหายใจก็ออกหนัก,นก,นกๆแรงๆไม่ใช่บางคนต้องสูดลมหายใจเขาออกยาวๆไม่ใช่ธรรมชาติธรรมดาของเขาปล่อยเลยเขาจะหายสัน้นหรือหายยาวเรื่องของเขาปล่อยไปตามสภาพให้สบายๆหลวมๆทำธรรมดาสบายๆอย่าเจ๊กอย่าดันแล้วก็การกําหนดอีกละ่ะอย่าไปสะกดอย่าไปเพ่งรับรู้เฉยๆถ้ามีคําว่าสะกดจะวิปลิตคําว่าวิปลิตนั้นจะไม่ปกติ อาจจะมึนงงซึ้สะหรือน้ำลายมันไหลแห้งคอแห้งก็ดีหรือน้ำลายไหลไม่หยุดก,ก็ดีเหล่านี้เรียกว่าวิปริตถ้าเรากําหนดถูกต้องไม่มีคําว่าวิปลิตน้ำลายไม่ไหลคอไม่แห้งมึนงงซึ้สะอึดอัดหน้าอกไม่มีหรือบางทีถ้าเราสะกดตัวเองหากในเมื่อมีพลังแล้วนะมากดว่าตัวของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามนิมิตมากดว่าเต็มห้องเลยอันนั้นก็ไม่ถูกก็ให้กําหนดใหม่ถ้ากําหนดใหม่ถูกต้องนั่นคือปกติ ลมหายใจเขาออกไม่มีละเอียดลงปกติอยู่อย่างเดิมมีคาว่าเจ๋วอยู่อย่างเดิมไม่มีอาการวิปลิตเลยทั้งลมหายใจเขาออกทั้งจิริยาอาการทุกอย่างไม่มีอะไรวิปริตนั่นเรียกว่าถูกต้องถ้าวิปลิตขึ้นมาแล้วก็ผิดทันทีเราก็กําหนดใหม่ถ้ากําหนดถูกไม่มีการเพ่งหรือกดดันตัวเองนั้นจะปกติอย่างที่ว่าตอนนั้นขอยพวกเราอยู่นสภาคําว่าปกติทุกอย่างอลไรกัน,กนต่อจากนี้ไปนั่งกันสักสามสิบนาที อาจารย์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเตระบุรพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาแต่ละท่านได้ดำเนินจเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติรักษาข้อวัดปฏิปทาเผยแผ่าาศาสนธรรมสร้างคุณูปการแก่พระพุทธศาสนาชุมชนอย่างต่อเนื่องเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ในบรรดาคณาจารย์กรรมฐานท่านต่างๆได้มีพระเถราจารย์สิทธ์สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตะเทระอีกรูปหนึ่งที่มีปฏิปทาบาร,รมีธรรมไพศาลจันลงาศาสนธรรมาศาสนบุคคลาศาสนสถานปรากฏเด่นเป็นเอกแห่งภาคตะวันออกของไทยก็คือพระเดชพระคุณพระวิสุทธิยานเทระ หรือท่านพระอาจารย์สมชายทิตะวิโยประธานสงฆ์วัดเขาสกิมตำบลเขาบายสีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีภูมิลำเนาเดิมท่านเกิดที่หมู่บ้านเหล่านิ้วตำบลจังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด